นี่เป็นตุ๊กตาเอลซ่า อ่าสวัสดีครับ วันนี้ซูริกับโซเฟียได้ของเล่นมาใหม่นี่พี่ซูริโชว์ให้ดูหน่อย นี่เป็นตุ๊กตาเอลซ่าอันนาเนาะ
เพื่อเอาตัวนี้
อ่าโซเฟียจองไว้ก่อนละ
ดูก็เอาตัวนี้
อ่าเดี๋ยว
เพื่อเอาตัวนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูด้านหลังนะลูกมันจะมีให้ดูว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนาะนี่เป็นตุ๊กตาแบบนี้ มีตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเปิดกันดูเลย
เอซ่า
อ่ะเปิดกันดูเลยอ่ะช่วยกันเปิดหน่อย ว้าวออกมาแล้วนี่ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
อันอันนี้หมูของพี่นี่หมูของเฟีย
<laughs> หมูพี่ <laughs> นี่มันเป็นตุ๊กตา ผู้หญิงหมดเลยนี่ มีตัวอะไรบ้างคะ
เฟียแป๊บเดียว
เดี๋ยวลองแกะขึ้นมาดูดิมีตัวอะไรบ้างมีหกตัวเนาะ
อันนี้
นี่เนี่ยมาเรียงไว้ก่อนเรียงเรียงดูไว้
หันหน้าออกมา โอเค
อุ้ยนี่ ตัวอะไรบ้างคะเนี่ยมีตั้งหกตัว เนี่ยเป็นเจ้าหญิงหมดเลยนะเป็นตัวอะไรบ้างคะพี่พี่สุริรู้จักไหมเนี่ย
รู้จักค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคะ
เอลซ่าอันนา
อ๋อมันเป็นเอลซ่าอันนาหมดเลยแต่ว่ามันเป็นชุดไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
จะแบ่งกันยังไงดีใครอยากได้ตัวไหนบ้าง
อยากได้หนึ่งเนี่ย อยากได้อีกเยอะ
พี่สุริพี่สุริจะเอาเอลซ่าใช่ไหมส่วนโซเฟียก็เป็นอันนาเนาะตามชุดที่ใส่กันวันนี้เลยนี่
ใช่ มาแกะกันเลย
อ่าแกะกันเลยมีตัวอะไร พี่สุริแกะตัวแรกออกมาแล้วนี่
เอลซ่า
เอลซ่าอันนี้มันเป็นชุดอะไรของมันคะ
อันนี้ชุดของมันก็เป็นเอล
ชุดอยู่บ้านปะ โซเฟียก็แกะแล้วนี่อันนา อันนาใส่ชุดนอนเนาะอันเนี้ย นี่ไหนขอดูหน่อยสิ
อันนี้อันนี้สมัยเด็กก่อน
มันเป็นตัวเล็กเนาะตอนตัวเล็กๆอันนาตัวเล็กเนี่ยมันเป็นชุดนอน
อันนี้อันนี้เริ่มโตแล้วอันเนี้ย และอันเล็ก
อ่าแกะแกะออกมาอีกแกะมาอีก
สมัยเล็กเอลซ่าไม่มี
ตอน
มีไหม
ไม่มีสมัยเล็กของเอล
มีแต่ตอนโตเหรอ นี่นี่ก็เอลซ่า เอลซ่านี่ก็เป็นชุดนอนป่ะเอลซ่าอุ้ยดึงอุ้ยนี่ผมยาว
สีดำ
ผมยาวผมยาวสีส้ม
ใส่ชุดมัน
อ๋อชุดมันสีดำเนาะ อ่าเอามาตั้งไว้มาตั้ง
ทำไมยืนอะ
นี่ แกะกัน คนตัวสุดท้ายเนาะ ออกมาแล้วพี่สุริ นี่
โซเฟีย
เอลซ่า
เอามา
หน้าเหมือนกันเลยนะแต่ว่าชุดมันไม่เหมือน
ให้ช่วยน้องแกะ
อ่านี่ออกมาแล้วนี่ตัวสุดท้าย มันใช่อันนาเหรอคะ
อันนาถึงอันนี้อันนาถึงสามตัวอันนี้เอลซ่าถึงสามตัว
อืม นี่ออกมาแล้วตุ๊กตาเอลซ่าอันนานี่ ออกมาแล้วหกตัว
แม่มัน
นี่อันนี้มีตัวโตนะนั้นซื้อมานานแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นยังไงดีคะ
ยู
เอาอยู่ในบ้านบอลเนี่ยเหรอ อ่าเอาไปเล่นเลยไป
ไม่ใช่ ต้องต้องนับหนึ่งถึงสิบละแม่นุ้ยละเอาเอลซ่าอันนาไปซ่อน
อ๋อเอาไปซ่อนเหรอคะ
ใช่
ซ่อนในบ้านบอล
โอเค
ซ่อนในในนี้
ให้ให้พ่อกับแม่ไปซ่อน
ใช่
แล้วซูริกับโซเฟียจะเป็นคนไปหาเหรอคะ
ไปไปนับก่อนแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบเสร็จแล้วแล้วก็ไปหาอะไรเลย
โอเคไป
เอานับเลย
อ่าไปแอบไปแอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปซ่อน
ไปแอบแอบ เอาเอาตัวใหญ่ไปแอบด้วยไหม
เอาตัวเล็กก่อน
เอาไปเอาตัวใหญ่ไปเลยตัวใหญ่ไม่ได้ใช้
อ่าโซเฟียไม่เอาไปซ่อนก่อนเดี๋ยวซ่อนไปไปแอบกับพี่ก่อนไป
ไป ไปนับไปนับไปนับกับพี่ไปไปไปนับก่อนนะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวให้แม่นุ้ยเอาซ่อนนะแม่นุ้ยเอาซ่อนแล้ว ซ่อนในบ้านบอล
สามสิบห้าสามสิบ
อ่ะเด็กๆกำลังนับกันอยู่
สิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า
สี่สิบอ่ะพอแล้วมาไปหาเลย เอามาให้ครบนะมีทั้งหมดกี่ตัวนะหกตัว ระวังเหยียบ
ของเฟียของเฟียก็เจอแล้วเนี่ย
ระวังเหยียบแบนตะแต่นะ
เจอแล้ว
เจอไหม
เจอสองตัวแล้ว
โอ้ยเจอแล้ว
เหลืออีกตัวเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีกตัวหายไปไหนเนี่ย
ตัว
นี่
ไหน
เจอไหม
เหลือเจอแค่สองตัวเอง นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลองไปดูห้องตรงอื่นดิไปดูที่อื่นไม่มีเปล่า นี่ได้มาคนละสองตัวแล้วเหลืออีกคนละตัว อ่ะออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกเหลือแค่ตัวเดียวที่ต้องหามาให้ได้
โอเคเดินหาดูสิ
เอาวางก่อนก็ได้
มาตรงนี้ก่อนละกัน
อ่านี่เจอแล้ววางก่อนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เจอไหม
เจอแล้ว
นี่เจอแล้ว กระโดดกระโดดกันกระโดด นี่พี่ชุลีได้มาแล้ว กระโดดจ้ำจ้ำแล้ว
เฟียเข้าไปแล้ว
เอาโซเฟียโดดมั่งอะ <laughs> มันหลุดเหรอคะ
สิบ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันทำอาหารให้ตุ๊กตาตัวใหม่เรากินนะ นี่เรามีเครื่องทำอาหารเครื่องครัว นี่มีคนละเครื่องเลยของพี่สุริก็มี ของโซเฟียก็มีนี่
เนี่ยตุยเดี๋ยวเราจะทำแล้วนะ
เออ โอเคทำกันเลยจะทำอะไรให้กินดีคะ มีอะไรให้ เอลซ่ากับอันนากินกันบ้างเนี่ย
ไม่แย่งกันไม่แย่งกันเอาช้อนไป
อ่าตั้งเตาแก๊สแล้ว นี่นี่เปิดแล้ว เอาปลาใส่เหรอคะ
ค่ะ
จะทอดปลาพี่สุริทอดปลากันแล้วเนี่ย นี่
สีดำ
<laughs> โซเฟียโซเฟียเอาเอลซ่าพี่ไปทอดแล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่อย่าทำแบบนั้นสิเอาเครื่องครัวนี้
เอาอันนี้เอาเครื่องครัวให้ตุ๊กตากินตุ๊กตานอนรอก่อน ตุ๊กตามานอนรอก่อน
เสร็จแล้ว
โอ้ยปลาสุกแล้วหอมไหมยังหอมยัง หอมแล้ว
ค่ะ
โอ้ยปิดแก๊สได้ยังเนี่ยปิดแล้วเนาะ
ปิดแล้ว
อ่ะโซเฟียก็ตั้งแล้วตั้งหม้อแล้วเนี่ย อบไก่ นี่โซเฟียอบไก่ <laughs> โอ้ยนี่มีกุ้งตัวโต
ไม่ใช่กุ้งปูค่ะ
ปูอะครับ <laughs> ปูเนาะเขาพูดผิด
เอาปลากำลังซื้อมาค่ะ
โอ้ยมี เมนูวันนี้เยอะมากเลยนี่
ป้าตรงนี้อยู่ไหน
นี่ไงปลา
มีถั่วสองอัน
มีปลาด้วยปลาสีชมพู
ผักผัก
นี่พี่สุริมีเมนูผักด้วย มีอะไรบรอกโคลีกับแครอท อ่าทำแล้วทำแล้วอ่ะโซเฟียตอนนี้ทำอะไรถั่ว
เฮ้ยลืมไป
โอ้ยทำไมคะ
ล้างมันก่อนล้างมันก่อน
อ๋อลืมล้าง
ลืมล้าง
โอ้ยทำจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
เออทิ้งไปก่อนปิ้วปิ้ว
อ่าอ่าล้างเอาไปล้างเนาะ ล้างตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้มีก๊อกน้ำให้ล้างด้วย
เอาต้มปลาต้มปลาต้ม
อ่าล้างผักก่อนล้างผัก
น้อง
เอาล้างปลาด้วยเนาะ เอาเปิดน้ำไม่ยังน่ะน้ำออกมายัง อู้เปิดออกมาแล้ว อ่าล้าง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 
แล้ว
ล้างเสร็จแล้วเอาใส่กระทะเลยเปิดแก๊สแล้วนะ โอ้ยมันเป็นเมนูอะไรมีทั้งปลาทั้งบรอกโคลี่ทั้งแครอท ของโซเฟีย
ทำเบอร์เกอร์ก่อน
โซเฟียเปิดแก๊สทิ้งไว้ลงไม่มีอะไรเลยเนี่ย
นี่เบอร์เกอร์มาแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่มีเบอร์เกอร์ของพี่ซูริด้วย อุ้ยเต็มกระทะแล้ว ต้องอร่อยแน่ๆเลยนี่
เสร็จแล้ว
โซเฟียเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อุ้ยโซเฟียเสร็จแล้วอย่าลืมปิดเตาแก๊สด้วยนะ
นี
โอ่้เมนูของพี่สุรีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปให้ตุ๊กตากินกัน
เอามาให้ตุ๊กตากินเลย ของโซเฟียเสร็จหรือยังเอาใส่จานด้วยใส่จาน
ตุ๊กตาหนึ่งตัวกินก่อน
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้กินเหรอ เอากินเลย
เพราะว่าตัวนี้มันหิวก่อนเพื่อน
งำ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 
ยังไม่ตักไม่ได้
<laughs> อู้ อิ่มแล้วน้องเนี่ยปลาตัวโตเกือบจะเท่าตัวตุ๊กตาแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตัวตัวนี้ไปเดินเล่นได้
โอเคกินอิ่มแล้วนะ เอาไปเดินเล่น อุ้ยเดินไปไหนเนี่ย อ่าโซเฟียของโซเฟียเสร็จยัง ตุ๊กตารอกินข้าวแล้วเนี่ย
ตุ๊กตากำลังจะไปเล่น หลายคนมากตอนนี้มีสามคนแล้ว
มี มีมีตั้งหลายคนนะช่วยกันเลี้ยงให้ครบนะคะ
ค่ะ
เอาปิดแก๊สปิดแก๊ส
อ้อ
โซเฟีย
อ่ากินน้ำก่อน
สุกหรือยังสุกแล้ว อ่าก็สนุกสนานกันเนาะวันนี้สุริกับโซเฟียแกะตุ๊กตาใหม่แล้วก็เอาอาหารมาเลี้ยงตุ๊กตาตัวใหม่กินเรียบร้อยเนาะ อ่าก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย